อ่อมกบแบบบ้านๆกินครับผมมื้อนี้ คิดอยากกินอ่อมกบครับผม ไปได้กบมาสองตัวครับผม ทำการล้างทำความสะอาด ถ่าในหม้อเรียบร้อยแล้ว อ่อมใส่ผักอีเลิศ ผักชีลาวหอมๆ ใบมะกรูดพร้อม เครื่องก็ตำถ่าไว้เรียบร้อยครับผม เครื่องก็คือเก่าแหละครับ พริก หอมแดง ตะไคร้ ใส่กระเทียมนำหน่อยหนึ่งครับผม สูตรเฮ็ดกินง่ายๆนี่แหละครับผม มา ไปเริ่มทำกันเลย เอาเครื่องลงไปคั่วกับกบให้หอมก่อน ปึ๊บ คั่วให้มีกลิ่นหอมก่อน <coughs> โอ้โห <coughs> กลิ่นเริ่มมาแล้วครับผม หอมเครื่องครับ เริ่มเข้ากันจักหน่อย หยอดน้ำปลาร้าลงไป ปึ๊บ นี่ ผงนัว ฟึบ โอ้โห น้ำล้างครกลงไปเลย ปึ๊บ ใส่น้ำเอาเจาะก็พอครับผม เอาพอท่วมกบ ปิดฝาไว้ก่อน ถ้าหม้อเดือดครับผม เปิดเบิ่งดู ฟึบ โอ้ โอ้ ไฟแฮงโพดวะ ทำไฟก่อน ใบมะกรูดลงไปโลด เสียดายบ่มีข้าวเบือมาใส่ครับผม มีข้าวเบือก็สิกลายเป็นเอาะ แต่อันนี้ก็เฮ็ดเป็นอ่อมเอา ก็แซ่บคือกันนั่นแหละครับ ปิดฝาไว้อีกก่อน ฟึบ โอ้ย เอาละ กบน่าจะสุกแล้วครับผม ซิมก่อน เข้าท่าครับผม แต่งรสเพิ่มด้วยน้ำปลาหน่อยนึงก็ได้แล้วครับผม ปึ๊บ โอ้ย อ่อมกบหอมๆ โอ้ เข้าท่าอีหลี มา ปิดท้ายโลดบัดนี้ ผักอีเลิศ แล้วก็ผักชีลาวหอมๆ ใส่ลงไปโลด โอ้ย ใส่ผักอีเลิศลงไปแล้วหอมทันทีเลยครับผม หอมซุยซุยโลด อ่อมกบสูตรบ้านๆ เฮ็ดกินง่ายๆ ตักไปแซ่บๆ เลย กบเน้นๆ กบสองตัวเน้นๆ ครับผม โอ้โห เหี่ยซะเนาะ <laughs> โอ้ย ฮ้อนๆ เลยครับผม คุ้ยผักใส่ซะก่อน โอ้ ฮ้อนๆ เลย ฮ้อนๆ เลยครับผม ไส้ใหญ่เติบครับผม เนื้อเน้นๆ เลย แซ่บ มาครับผม กินข้าวแลงนำกัน เข้าท่าอีหลีครับผม ไปซื้อร้านเพิ่นบอกเพิ่นได้เลยครับผม สิเอามาเฮ็ดหยังกิน เพิ่นสิสับให้ตามเมนูที่เฮาสิไปเฮ็ดเลยครับผม อันนี้เอามาเฮ็ดเป็นอ่อมก็เลยบอกให้เพิ่นบ่ต้องสับหลายปานใด สับเป็นต่อนใหญ่ๆเอา เข้าท่าปานเรือ โอ้ อยากข้าวหลายครับผม <laughs> โอ้ เนื้อเน้นๆเลย ใส่ผักอีเลิศเข้ากันขนาดครับผม หม่องขาโอ่งมันเนี่ย โอ้ย สะใจคักครับผม สุดยอด แซ่บ